ขอเลยนะครับต้นทุกติดจากท่านนะต้นนี้ผมขอ99 บาท เพราะอะไรมันยังเล็กอ่ะดูครับสีมันจะซึมมาเนี่ยซึมมานี่นะซึมมานี่อันนี้มาแล้วนะซึม ดูตรงกลาง เนี่ยมันซึมมาขอ99 บาท ขอ99 บาทพี่ดาวเรืองครับผมครับด้วยครับพิมพ์สั่งมาได้เลยครับพี่ดาวเรือง
สวัสดีครับ
ขายตามหน้าไม้จริงๆนะราคาแบบนี้ นะครับบอกเลยว่าผมขายตาม
มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาคุยกันประมาณสักไม่เกิน10 นาทีนะฮะ สวัสดีครับ ฮะ คุณเอ็มย่านะครับ แล้วก็พี่อะไรนะพี่เคอะไรสักอย่างหนึ่งแคตตัสนิวบี้เหรอฮะสวัสดีครับ คุณประกัดนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สิวนะฮะ วันนี้มา YouTube ลองมาไลฟ์ดูนะฮะ บอกไว้ว่าจะมา 3:20 สามทุ่มครึ่งยังเข้าไม่เป็นเลยนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้10 คนดูมาพูดกันนะฮะเราจะมาคุยเรื่อง ลิเวอร์พูลกันสักนิดหนึ่ง คุณประกาศ FC ตลอดกาลเย้ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพอหลังจากไลฟ์ Facebook หนูก็จะไปไลฟ์ในเพจไงในเพจตัวสนุกก็คือ 9 คนดู นะฮะ มีใครมามั่งนะฮะกดทักทายกดมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะถ้าเป็น FC ก็ต้องมาคุยกันโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลนะฮะ เลือด อ๋อคุณยุทธยาเหรอครับ หนูคนอ่างทอง บ้านใกล้เรือนเคียงครับพี่ประกาศ นะฮะ7 คนก็คุยนะฮะอยากจะคุยเรื่องฟุตบอลสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ มันก็ลิเวอร์พูลนะ ถามว่ายังมีลุ้นอยู่ไหมนะครับหนูก็ยังแอบหวังลึกๆนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้นะฮะได้ ทวชชัยนะฮะ พี่อุ๋ยอ๋อ พี่อุ๋ยเหรอ เวลาเข้าไปในเพจในเฟซชื่ออะไรในเพจชื่อทวัชชัยเหรอ อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับขอเวลา10 นาทีนะฮะก็ ช่วงนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลตรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ตี 2 เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่า หนูอยากจะมีเขาเรียกอะไรอยากจะมีเพื่อน ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับเอาไว้เวลา คือหลายๆเพจเขาจะเอาข้อมูลมาให้ลูกเพจถูกไหมเขาจะเอาข้อมูลมาให้แต่ว่าเอางี้ดีกว่าถ้าเรา YouTube ของหนูเนี่ยขอให้เป็น YouTube ที่แบบว่าถ้าใครมีข้อมูล <laughs> เอาข้อมูลมาแบ่งปันด้วยแล้วกันนะสำหรับ ไอ้ YouTube อันนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลสำหรับลิเวอร์พูลเอาว่ารู้แค่ไหนพูดแค่นั้นนะฮะ ก็เมื่อคืนนะครับ วิลล่าพาร์คนะครับทีมของสตีเฟนเจอราร์ด เมื่อคืนนี้คูตินโญ่ลงตัวจริงก่อนหน้านี้คูตินโญ่เป็นตัวสำรองนะแต่เมื่อคืนลงตัวจริง เปิดมา3 นาทีนะฮะก็ เรียบร้อยเลยนะฮะ 1-0 ยังไม่ทันได้กระดิกกระเดี้ยวอะไรเลยนะครับ3 นาทีนะฮะ วิลล่า ปีศาจแดงโอเคฮะดีฮะ อ๋อ สวัสดีครับนะฮะใครเป็นแฟนผีแฟนทีมไหนก็เข้ามาคุยกันได้นะครับแต่ว่าอันนี้หนูอยากจะพูดเกี่ยวกับทัศนคติของหนูเฉยๆนะฮะ ยินดีกับชัยชนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวจะพูดความรู้สึกก่อนนะจะพูดความรู้สึกให้ฟังก่อนว่าเมื่อคืนนี้ที่ดูอยู่คืออะไร เกมอึดอัด แล้วก็ rotation 5 ตำแหน่งนะฮะ หนูคิดไว้อยู่แล้วว่าไม่ แบ็คตอนแรกคิดว่าทั้งซ้ายและขวาน่าจะ rotation แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ rotation แค่ฝั่งซ้ายเอาซิมิการ์ดลงมานะครับเทนก็ยังอยู่ขวาเหมือนเดิมกลางประกอบไปด้วย นะครับนาบีเกต้าเคอร์ติสโจนแล้วก็ ฟาบินโย นะครับ ฟาบินโย เล่นไป พอโดนนำ 1-0 แป๊บนึงเนี่ยเราโชคดีนะเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลตีเสมอได้เร็วนาทีที่6ก็ตีเสมอได้นะครับ แต่ก็จะถามหนูนะไอ้จังหวะที่วิลล่าขึ้นนำเนี่ยมันสมก๊อกสมแก๊กไอ้จังหวะแรกที่วัตกินน่ะวัตกินมันได้บอลมันน่าจะล้ำนะแต่ว่ากรรมการก็ปล่อย ทีนี้พอบอลลูกไม่ตายปุ๊บมันก็ปล่อยเลยตามเลยพอเป็นประตูแล้วก็เลยตามเลยนะครับกรรมการไม่เคยย้อน ก็เคยมีในกรณีที่ย้อนยาวขนาดนี้ก็มีแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ย้อนอะไรมากมายนะครับ ก็หลังจากที่ 1-1 นะครับหลังจากที่ 1-1 หนูก็มองว่า โอ้โหก็กรอบอะลิเวอร์พูลลงเตะทุกถ้วยลงเตะทุกนัดนะครับทั้งหมดเนี่ย63 นัดมั้งหรือ65 นัดอะทุก ถ้วยทุกแมตช์ไม่มีคำว่าอันนี้เชื่อว่าเป็นทีมแรกของเกาะอังกฤษ ที่ลงเล่นแม่งทุกแมตช์ ลงเล่นทุกรายการและยันแมตช์สุดท้าย นะครับ เมื่อคืนก็ ลูกตีเสมอเนี่ยได้มาจาก กองกลางตัวรุกที่เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้นิดหน่อยอย่างโจเอลมาติป นะครับ บุกขึ้นไปนะฮะ <laughs> เหมือนไม่ใช่เซนเตอร์นะครับบุกขึ้นไปแล้วก็ เพราะว่าคนที่จะ assist ได้ก็เหมือนกับเป็นเฟอร์จิลฟานไดค์นะถ้าจะให้ดีพี่โก้ลงไปเตะเองชนะแน่แน่แน่ ลงให้เขาเตะขาหักหรือไงจะบ้าหรือไงนะฮะ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นพอเปลี่ยนฟาบินโยลงมานะฮะก็คือเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลขยับหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ขยับหลายตำแหน่งและที่สำคัญก็คือตอนหลังจากที่ฟาบินโย ถูกเปลี่ยนตัวออกก็เอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมานะครับครึ่งหลัง ก็หลังจากเคอร์ติสโจนออกนะครับ ก็เอาตัวอื่นลงมามันก็มี นะลูกเสมอ ไม่น่าจะได้นะครับ ลูกเสมอใช่ไหมถ้าลูกเสมอไม่น่าจะได้ ไอ้ลูกที่นำ 1-0 ก็ไม่น่าได้เหมือนกันเพราะมันล้ำหน้าตั้งแต่วัสกินถูกไหม เอาพูดกันแบบแฟร์ๆ ถูกไหมล่ะ ลูกตีเสมอถ้าพี่บอกว่าไม่ควรได้ไอ้ลูก 1-0 เขาก็ไม่ควรได้เหมือนกันเพราะจังหวะแรกเนี่ย VAR มาถ่ายตอนหลังเนี่ยก็ย้อนให้ดูว่ามันล้ำหน้าตั้งแต่วัตกินแล้วถูกไหม แต่ไม่รู้มีใครสังเกตไม่รู้หรือเปล่านะ ฮะหลังจากที่แอสตันวิลล่าขึ้นนำเนี่ย ถ้าใครไปดูย้อนหลังนะดูไฮไลท์นะ หนูว่าคูตินโญ่ มันรู้ พอเพื่อนเหมือนพยายามแสดงความดีใจ คูตินโญ่พยายามดันเพื่อนไปไปเล่นต่อเล่นต่อไม่ต้องดีใจเลยมาก คือหนูว่าถ้าถามหนูนะเจอหลาดอ่อยไหมไม่อ่อยหรอก นะครับมี spoil ให้ไหมหรือมีแบบปล่อยไม่มีปล่อยจอยนักเตะทุกคนโดยเฉพาะแดนนี่อิงนี่ก็โหแม่ง เด็กเก่าลิเวอร์พูลนะอย่างแดนนี่อิงอย่างคูตินโญ่เมื่อคืนโชว์ฟอร์มค่อนข้างเข้าตานะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะหนูไม่ได้มีความเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยิง 3-0 4-0 5-0 เมื่อคืนนี้ ขอแค่ชนะได้ก็บุญแล้ว ถ้าถามหนูนะ ฮะแล้วก็ มาพอเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยนาทีที่60กว่านะฮะก็ได้น้องแบมแบม แห่งแอนฟิลด์นะครับนั่นก็คือ ห <laughs> ลุยส์ดิอาร์ต โอ้แม่งซื้อมาแล้วใช้งานได้ดีอะเนาะหลุยส์ดิอาร์ต มีใครคิดเห็นเหมือนหนูไหมนะฮะว่า ชอบอะ น้องแบมแบมนะฮะ อิงเล่นดีมากครับใช่เมื่อคืนอิงเล่นดีอิงเล่นดีมาก แล้วก็มันมีจังหวะล้ำหน้าแล้วก็ยิงเข้าไปลอดดากอาริตงนะครับ หนูว่า พอได้หลุยส์ดิอาร์ตมาเนี่ย ลิเวอร์พูลเหมือนกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะ แล้วมันมีทางเลือกให้หลากหลายนะครับ ก็ <laughs> แต่หนูอยากรู้อะถามจริงแฟนแมนยูหลังจากที่วิลล่าขึ้นนำนาทีที่3เนี่ย ตอนนั้นใครทำอะไรยังไงบ้าง มีโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยเจ็ดแน่มึงมีไหม มีไหม นะกรอบไปหน่อยครับเมื่อคืนเตะมาเยอะใช่พี่นัท นะ กรอบ นะคนหรือก็เก็บก็ไม่รู้ แต่ก็ยังถือว่า3แต้ม อ่ะตอนนี้นะครับหนูจะอธิบายให้ฟังว่าสำหรับหนูแล้วนะครับหนูมองว่า คืนนี้ นะครับเดี๋ยวถ้าคืนนี้มีปาฏิหาริย์หรือมีอะไรมา ทำให้ โชคชะตาเข้าข้างเรานะฮะก็อาจจะ ดีอาร์ตถ้าเล่นแบบนี้ทั้งซีซั่นบัลลงดอร์มาใช่ บัลลงดอร์ต้องมานะฮะ แต่เอานะแค่มาครึ่งฤดูกาลแล้วก็เล่นได้ขนาดนี้ถือว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ เจดอนซานโช ก็อาจจะไปลองเจดอนซานโชอยู่นิดๆ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่ <laughs> เมื่อคืนกองแช่งไปไงกองแช่งผิดหวังใช่ไหม พอ 2-1 นี้ผิดหวังใช่ไหม หนูมีร่างสังหรณ์อยู่ลึกๆนะครับ ไม่ไปทีมอื่น <laughs> โอเค หนูยังมีลางสังหรณ์อยู่ลึกๆนะครับว่าวันนี้แมนซิตี้จะบุกไปเยือนวูฟแฮมตัน นะครับวูฟแฮมตันนี่เป็นบอลผีเข้าผีออก วันนี้ขอให้ผีเข้า นะถ้าผีเข้า ขอ แบบแบ่งแต้มอ่ะพอแล้วขอแค่วูฟแฮมตันแบ่งแต้มเพราะวูฟแฮมตันก็ยังมี โอกาสที่จะได้ไปพวกไอ้ คอนเฟอเรนซ์ลีกหรือว่ายูโรป้าลีกนะเปิดให้มาเน่สวยๆครับมงไม่ต้องโดดใช่มงแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเปิดมาแล้วมาเน่แบบป๋งเข้าไปแบบ สวยอ่ะชอบอ่ะแล้วเป็นนักเตะที่มี passion นะฮะ หนูขอตั้งชื่อน้องว่าแบมแบมน้องแบมแบมทำไมถึงต้องตั้งชื่อน้องแบมแบมนะฮะ ทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะมี เขาเรียกอะไร nickname อย่างฟาบินโยคือหมอปลาใช่ไหม อย่างอาริซงเบเกอร์นี่ก็คือพ่อหมี ครับเควินเฮเดอร์ ตัวสำรองนี่ก็ลูกหมีถูกไหม แล้วก็ มาติบนี่อะไรนะแฟนลิเวอร์พูลเรียกอะไรนะฮะ อย่างเทนนะครับแอนดูโรเบอร์สัน ทุกคนก็จะมี nickname อย่างณเดชน์ก็จะมาเน่ใช่ไหม ถ้าให้หนูตั้งชื่อว่า nickname ของน่ารักอ่ะดูน่ารัก เล่นบอลก็น่ารักนิสัยก็น่ารักพื้นเพก็เป็นคนที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะหลุยส์ดิอาร์ต หนูจะเรียกน้องแบมแบม นะน้องแบมแบม พ่อน้องแบมแบมก็นิสัยน่ารักนะครับ คือด้วยความน่ารักของเขาอ่ะมันทำให้เขาดูดีไปเลยอ่ะนะหลุยส์ดิอาร์ตอ่ะ หนูจะเรียกว่าน้องแบมแบม เจมาติปใช่ใช่เจมาติปพี่เทพฤทธิ์ขอบคุณมาก นะฮะ พี่ว่าเหมาะไหมหนูจะตั้งพวกเราจะเรียกหลุยส์ดิอาร์ตว่าน้องแบมแบม เขาดูมีสัมมาคารวะดูนอบน้อมถ่อมตนแล้วแบบเวลาเขาขึ้นโชว์นะแบมแบมเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่นะ แบมแบม GOT7เนี่ย หนูก็เลยอยากจะเรียกน้องดีอาร์ตว่าน้องแบมแบม น่ารัก คนน่ารัก นิสัยใจคอน่ารัก friendly ไม่สนใจใคร เหมือนนัดก่อนที่เล่นกับสเปอร์ มีนักเตะสเปอร์เตะดีอาร์ตอย่างเงี้ยดีอาร์ตก็คว้าบอลมาจะเล่นต่อที่ไหนได้ โชต้าแม่งไปผลักอกจะเอาเรื่องมันไม่ได้ทำฟาวล์มึงแท้ๆโชต้าไปหาเรื่องคือ ชอบอ่ะเมื่อเช้านั่งขี้อยู่ในห้องน้ำว่า มาเน่ก็ณเดชน์ใช่ไหม แล้วเราจะตั้งชื่อฉายาดีอาร์ตว่าอะไรน้องแบมแบมน่ารักไหม ใช่ครับใช่ครับคืนนี้ถามว่าหวังไหม หวังแหละ เอาจริงๆถ้าจะว่าเราต้องไปอาศัยจมูกคนอื่นหรืออาศัยตีนคนอื่นอาศัยขาแข้งคนอื่นก็ยอม นะครับ หนูก็ยังมีความเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูล จะสร้างประวัติศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ไว้บนแผ่นดินบนเกาะอังกฤษต้องเป็นปีนี้ ต้องเป็นปีนี้เท่านั้น ลองดูนะว่าวันที่มาดริดเจอกับแมนซีเนี่ยนาทีที่79คอมพิวเตอร์กราฟิกขึ้นมาว่า แมนซีมีโอกาสเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย 99% มาดริดแค่เพียง 1% แต่ 1% นั้นก็ทำให้มาดริดเข้าชิงได้เพราะตอนนี้หนูว่าถึงแม้ว่าจะมีอาจจะไม่ถึง 40% ไม่ถึง 30% แต่มันก็น่าหวังฮะถูกไหม ลิเวอร์พูลนะ เมื่อคืนเนี้ย หนูมองว่า สามคนเนี่ยที่เป็นอดีตนักเตะแล้วก็ของลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ว่าแดนนี่อิงยังไม่เท่าไหร่แต่หนูรู้สึกว่าคูตินโญ่ นะครับคูตินโญ่กับเจอราร์ดเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจปีหน้า ปีหน้าคือ <laughs> ปีหน้าคือ หนูว่าก็ไม่น่าเกลียดอ่ะไม่น่าเกลียดบอลออกมาไม่มีใครมาว่าเจอราร์ดว่าเอ้ยปล่อยจอยหรือว่ามึงปล่อยเหรอมึงให้ทีมเก่าเหรอ ไม่น่าเกลียดนะฮะเพราะว่าทุกคนก็เต็มที่ <coughs> ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับใช่พี่นัทนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับก็ตอนที่หนูมาไลฟ์ใน YouTube เนี่ยหนูอยากจะเลือกว่าถ้าทุกคนมีข้อมูลนะครับหรือมีข่าวสารอะไรเรามาคุยกันเรื่องฟุตบอล นะครับบางคลิปนะ หลังจากจะไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเจอกันนะครับกลางวัน ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรวิปโยคนะฮะ <laughs> หนูว่ามีนะตี 2วันนี้ต้องมี เชื่อสิ หลังแมนซีไปหลายตัวเลยนะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ มีลาป๊อกตัวจริงที่เหลือไออาเก้ก็ต้องเช็คฟิตนะ นะฮะ คือ หนูยังมีลางสังหรณ์นะฮะแล้วหนูบอกเลยว่าเวสต์แฮม วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยหนูว่าเวสต์แฮมเดี๋ยวจะทำแสบกับแมนซี หนูเชื่อว่า3นัดสุดท้ายเนี่ยแมนซีไม่ชนะหมดมีความมั่นใจอย่างนั้นนะ มีความมั่นใจและความหวังมีความแช่งมีอะไรอยู่ในใจเล็กๆแบบนั้น หนูเชื่อว่า แมนซีแพ้จะโกนหัวให้อีกรอบเลยครับ ชัวร์นะใครวะเนี่ยคุณ ชนาสอนเนี่ย ในลูกเพจเราชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไร คุณชนาสอนนี่ชื่ออะไรบอกว่าถ้าแมนซีแพ้นี่จะโกนหัวเนี่ย นะ <laughs> ก็อ่ะ คืนนี้นะด่านแรกหนูเชื่อว่าวูฟแฮมตันน่าจะมีแต้มนะครับน่าจะมีแต้ม อยากให้มีแต้มไม่ใช่ว่าน่าจะมีแต้มอยากให้มีได้4แชมป์ผมจะตัดผมสั้น โอ้ อ๋ออินอ๋ออินโอเคโอเค ก็ ความหวังของเรานะมันผ่านไปแล้วนะฮะคือจะบอกว่าแมตช์ FC พี่โก้เด็กหงเหมือนกันรายงานตัวอ่ะสวัสดีครับ ใครวะเดี๋ยวนะอ่ะ คุณ มา เมามุนอะไรวะ Official คืออะไรมาโอมอนเหรอฮะชื่ออะไร มีชื่อเล่นไหมหนูจะได้เรียกถูกนะฮะ ยังไงก็แมนซีเชื่อผมสิ <laughs> คุณพรรัตน์อ่ะ <coughs> ก็เอานะต่างคนเราก็ต่างมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันเนาะนะฮะเราคิดเห็นต่างกันได้นะฮะแต่เราจะไม่มาทะเลาะกันนะต้องบอกก่อน นะฮะหวังมาตั้ง30 ปีจะหวังต่ออีกนิดจะเป็นอะไรถูกต้องถูกต้องพี่ป้อมถูกต้องเลย คอมเมนต์นี้ love เลยนะฮะเรารอคอยมา30 ปี ถามว่า สมัยก่อนนะฮะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว เมามันอ๋อโอเคคุณเมามันนะครับ ถามว่าเมื่อสมัย20 ปีที่แล้วเนี่ย เราเป็นเด็กหงถามเด็กหงทุกคนเลยนะอ่ะถามเด็กหงทุกคนเลยต้องยุค4เลข4ขึ้นไปนะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กหงนะฮะ เตรียมมีดโกนรอเลย <laughs> ไม่เป็นไรเด็กผีเด็กหงเราคุยกันได้เอาจริง <coughs> หนูเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่อง พี่เองพี่บ๊อบ นี่ พี่บ๊อบ อ๋อ ก็อ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้มีคน อยู่รอดูไหมล่ะ เดี๋ยวหนูจะไลฟ์ใน YouTube นี่แหละ มีคน จะดูไหมแมนซี <laughs> ถ้าดูเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกัน เอาว่า พี่บ๊อบบี้ พี่บ๊อบบี้ อ๋อ ลูกเพจในพี่บ๊อบบี้โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้โหเฟซนี้กับ ในเพจไม่เหมือนกันนะครับอ่ะก็ ยังหวังนะครับหวังลึกๆว่า วันนี้วูฟแฮมตัน จะแบ่งคะแนนนะฮะแมนตี้แพ้คืนนี้โกนให้เลยครับติดตามคุโก้ได้เลย อ่ะได้สิคุณอินได้เลยดินะ คุณอินถ้าคุณอินพูดอย่างเงี้ยนะ ข้าแต่เจ้าพ่อไอ้นู่นเจ้าแม่ไอ้นี่นะฮะลูกอยากเห็นคนโกนหัว <laughs> แต่หนูมีความมั่นใจลึกๆว่า นัดเนี้ย แมนซีอาจจะสะดุด ถ้าแมนนัดนี้ไม่สะดุดนะฮะเวสต์แฮมมั่นใจว่าสะดุดแน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวสต์แฮมจะเล่นนัดสุดท้ายในบ้าน นะครับเห็นแมนยูปะล่ะเล่นนัดสุดท้ายในบ้าน ตัวแต่แก่ๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรียบร้อยเลย 3-0 พูนสวัสดิ์ นะฮะ ก็ หวังว่าแมตช์ที่เวสต์แฮมนะฮะเปิดบ้าน รับการเยือนของแมนซีหนูว่ามันน่าจะหยุดแมนซีได้น่าจะมีแต้มอ่ะ ถ้าถามมานะอย่างน้อยถ้าสมมติเสมอนัดนี้ นะ สมมตินะ วูฟแฮมตันมีแต้มนัดนี้ แมนซีก็จะนำหน้าลิเวอร์พูล1แต้ม นะ และไปเวสต์แฮมเตะก่อนลิเวอร์พูลนะครับ เวสต์แฮมแบ่งแต้มได้ แมนซีก็มีนำหน้าลิเวอร์พูล2แต้ม นะครับถ้าลิเวอร์พูลเก็บนัดตกค้าง กับเซาท์แฮมป์ตัน ได้ ก็ ลิเวอร์พูลจะแซง ลิเวอร์พูลจะแซงนะครับนำ1แต้มและไปวัดกันนัดสุดท้าย คือตอนเนี้ยหนูว่ายังไงก็แต่มันวัดกันนัดถึงนัดสุดท้ายแน่นอน ถ้าถามหนูนะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้พอผ่านวิลล่าได้เนี่ยมันเหมือนโล่งตูดอะ ทุกอย่างโล่งตูดคือแบบ เฮ้ยคือแบบทุกอย่างเพราะว่าตั้งเมื่อคืนเนี่ยเสมอ นะฮะอย่างแย่ๆเลยนะถ้าเสมอเนี่ยเมื่อคืนถือว่าหมดลุ้นแชมป์ไกลๆเลยนะ เมื่อคืนนี้ 2-1 นี้ต้องถือว่า happy นะถ้าถามหนูนะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้ามีคนอยู่เป็นเพื่อนนะเดี๋ยวคืนนี้เอาจริงๆแมนซีกดดันกว่านะ เหลือทุกใช่กดดันกว่า แล้วก็ไม่รู้สิหนูว่า คือหนูว่าคล็อปมีจิตวิทยาที่ดีในการกระตุ้นนักเตะหรือว่าในการให้กำลังใจนักเตะหรือพูดอะไรก็แล้วแต่เพื่อสร้างแรง จำไว้นะคนเราอ่ะบางทีร่างกายไม่ไหวแต่ถ้าใจมันได้อ่ะมันก็สู้ ถ้าหนูเป็นคล็อปหนูจะบอกว่ามันไม่มีอะไรใกล้ไปกว่านี้แล้ว ถูกปะ จริงครับโดนก่อนนี่น้ำตาซึมแต่ก็เชื่อใช่ ใช่จริงเมื่อคืนเนี้ยคล็อปแม่งเหวอโดนยิงอ่ะ คล็อปมันทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหใจหายเลยอ่ะแทนคล็อปอ่ะ แต่หนูยังมีความเชื่อเล็กๆนะครับมีความเชื่อเล็กๆว่า มันจะมีอะไรนะฮะสร้างมาให้กับเจอร์เก้นคล็อปยุคนี้ นะครับก่อนที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์แม่งจะมาแมนซี ฤดูกาลหน้าเราบอกเลยว่าบันเทิงฮะ <laughs> ใครจะตามมันทันมันถามเลย นะ แต่ก็นะบอลในอังกฤษอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนหรอกนะครับบอลในบุนเดสลีกาเยอรมันบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่ง ดูอย่างเจดอนซันโชไหมกว่าจะกลับมาแบบฟอร์มเข้าที่เข้าทางหรือว่าเฮ้ยเริ่มดีเริ่มกระเตื้อง ก็ผ่านไปพอสมควรนะระยะเวลาเพราะฉะนั้น เอานะ บุนเดสกับอังกฤษมันโหดไม่เหมือนกันนะครับจังหวะการเล่นหนูว่ามันก็อาจจะไม่การเข้าบอลแรงๆใครจะไปรู้เราไม่ได้แช่งนะเกิดว่าสมมติเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาถึงแล้วแบบเดี๋ยวเจ็บออดๆแอดแอดอ่ะเงี้ยเหมือนเกต้า ตอนโดนนำผมยังเห็นคล็อปยิ้มอยู่เลยนิ่งๆเก่าๆใช่ เอานะหนูบอกเลยว่าทีมลิเวอร์พูลเนี่ย นะฮะ ใครจะไปก็ได้ใครจะมาก็ได้แต่คนที่ต้องอยู่คือเจอร์เก้นคล็อป หนูคิดอย่างนั้นนะ ก็ สำหรับแฟน ลิเวอร์พูลนะครับเราก็ยังสู้กันต่อไปนะครับยังมีหวังนะครับหนูไม่ได้ไปขิงใส่ใครนะ ไม่ได้อยากจะขิงไม่ได้อยากใส่อะไรใส่ใครแต่ว่า รู้นะว่ากองแช่งอ่ะ มีเยอะ <laughs> รู้นะว่าเธอเจ็บ เอานะเป็นกำลังใจให้นะ ตอนที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้เมื่อก่อนผมก็เป็น ความรู้สึกแบบเนี้ย ดูปากนะผมก็เคยเป็น ผมรู้หนักกว่านี้ด้วย สมัยก่อนไม่มีโซเชียล เวลาเขาลงอะไรล้อในสตาร์ช็อกเกอร์ในสปอร์ตพูลในไอ้หนังสือพิมพ์กีฬาต่างๆนานาเนี่ยโอ้แม่งแค้นนะ บางทีเอาภาพมาเยาะเย้ยมาล้อเลียนอะไรเงี้ยแต่สมัยเนี้ยมันมีโซเชียลมาเลยไวจบเกมปุ๊บล้อเลียนได้เลยนะแต่หนูไม่เคยล้อเลียนแมนยู พูดตรงๆนะครับ สมัยก่อนมันเจ็บจริงนะฮะถามแฟนลิเวอร์พูลได้ว่ามันก่อนมันเจ็บแค่ไหน แล้วตอนนี้แฟนแมนยูคุณ กำลังรับความรู้สึกนั้นอยู่ เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ เมื่อก่อนแฟนลิเวอร์พูลก็เป็นแบบนี้ เชื่อสิเจ็บ มันทรมาน แพ้ใครก็ได้ ชนะใครก็ได้ นะ ใช่ไงคุณอินสมัยก่อนล้อลิเวอร์พูลหนักมากนะฮะ <coughs>
ไม้ตัวนี้ผมบอกเลยครับถ้าปั้นดีๆเลี้ยงดีๆหลักหมื่นขึ้นนะครับ10,000หลักแสนก็ได้แล้วแต่เราไม่รู้อนาคตของต้นไม้
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวยังไงคืนนี้ถ้าสมมติยังไม่นอนนะ เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ใน YouTube นะครับมาเป็นเพื่อนดูบอลกัน
พี่ชัยวัฒน์
นะครับ
ปีเดียวกัน
ก็ถ้ายังไม่นอนนะถ้ายังไม่นอน
เราอายุเท่ากันนะพี่ชัยวัฒน์
ขอบคุณทุกคนนะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ใครกดแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะเดี๋ยวมันจะ unfollow นะครับตอนนี้สงสารแมนยูมากครับโรนัลโดกุมขมับ
พี่ชัยวัฒน์แต่ตอนนี้มา
จริงๆสมัยก่อนนะหนูเคยคิดนะว่า ตอนที่เจ็บมากๆอ่ะมึงอย่าตกต่ำนะมึง
เหมือนกันมองต่าง
อยากได้กองหน้าอุรุกวัยคนนั้นใช่ เบนฟิก้าใช่ไหม
อยากให้เป็นไม้ของเขาอะไร
เบนฟิก้าใช่ไหมอุรุกวัยอ่ะแม่งโอ้โหชุด ที่เจอกับลิเวอร์พูลใช่ไหมกองหน้าคนเนี้ย บอกเลยนะถ้ามาเนี่ยนะมันจะพัฒนาไปเยอะมาก
อย่างเดียวผม
คือ
ทุกวัน
ได้ดูเกมที่เบนฟิก้าเจอกับลิเวอร์พูลเราได้เห็นรังสีอำมหิตอะไรบางอย่างที่โอ้โห อายุ22แต่มึงเด็กเหี้ยเข้าใจไหม ฮะ ครูไลฟ์เฟซไหมครับวันนี้ ไลฟ์เดี๋ยวก็เนี่ยจบไลฟ์ YouTube หนูก็จะไปไลฟ์ในเพจเนี่ยก็เตรียมข้าวของมาเยอะแยะมากมายเนี่ย
ยังโอนเดี๋ยวว่ากันนะ
นี่ไม้หน่อนะ
ฝังเด็ก ครับ
นะ ฮะ
เขาไม่ได้
จริงๆบอกเลยว่ามันมีรังสีอำมหิตอยู่ไอเด็กคนนี้
มอบครับ ลองเอาไปศึกษาลอง
อันตรายอันตราย ทั้งการคือถ้าถูกขัดเกลาอีกหน่อยนะ คือตอนเนี้ยอย่างชอบเลยบอกเลยอย่างชอบเลยหลุยส์ดีอาร์ตหรือว่าน้องแบมแบมเนี่ย
ได้ครับ หอมนะครับ
หนูขอเรียกน้องแบมแบมแล้วกันนะน้องแบมแบมแห่งแอนฟิลด์ นะน่ารักนิสัยดีสุภาพเรียบร้อยเก่ง
ก็เราอาจ
ครบเครื่องนะฮะ ก็รวมพลังกันนะทุกคนนะฮะก็เอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งนะที่หนูอยากจะบอกแฟนลิเวอร์พูลนะถ้าสมมติมีแฟนลิเวอร์พูลเข้ามา คือตอนนี้เราเห็นสะท้อนเป็นเงากระจกได้เลยว่าเวลาแมนยูเขา เล่นไม่ดีเนี่ยเขาก็จะหาแพะ ให้แฮร์รี่แม็กไวร์บ้างป็อกบาบ้าง ใครอะดาโลบ้าง วันบิสก้าบ้าง นะไอตัวที่แบบต้องเป็นแพะแรดฟอร์ดอย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลนะครับ หนูอยากจะบอกว่า สู้มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย หนูถามว่าใครจะคิด ถามแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะมาดูย้อนหลังก็ได้ หนูถามว่าตั้งแต่วันที่เปิดฤดูกาลทีมเจอร์เกนคล็อปได้อิบราฮิมาโกนาเต้มาตัวเดียว มีใครคิดไหมว่าเฮ้ยที่ฤดูกาลกูจะลุ้น4แชมป์
ผมอายุ36นะครับเนี่ยนะ
มีลุ้นไหม มีใครลุ้นบ้างไม่มี ทุกคนต่างด่าคล็อปโอ้ยอยากขี้เหนียวว่ามึงไม่ซื้อเพิ่มวะเอาแค่ตัวเดียว แต่หนูเชื่อว่าคล็อปเนี่ย แล้วบอกเลยนะยิ่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแมนซีเนี่ย นะครับ อ๋อเจอแม็กไวร์ฮาลันเหรอ <laughs> หนูบอกเลยว่าเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูคล็อปจะแสดงอะไรบางอย่าง หมายความว่าอาจจะไปซื้อตัวที่ไม่ต้องแพงเหมือนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ แต่ เปลี่ยนโฉมหน้าของทีมลิเวอร์พูลไปเลย หรือว่าไอ้พวกจอร์แดนเฮนสันเนี่ยฤดูกาลหน้าน่าจะเป็น support อะเป็นคอยเป็น backup นะอยากหากลางอีกตัวหนึ่งตอนนี้ อยากหากลางมาแทนมา เล่นกับฟาบินโยตอนนี้ฟาบินโย ถ้าฟาบินโยเจ็บ มันก็ไม่มีใครขึ้นมา เหมือนเล่นดีเท่าอ่ะ ถูกไหมคืออยากหากลางเนี่ยตัว holding เนี่ยแบบฟาบินโยเนี่ยสักตัวหนึ่งถ้าถามนะ แล้วก็ ใครอ่ะแบ็คขวาก็อ่ะโกเมสก็เริ่มกลับมา cross บอลได้ดีกลับมาเหมือนคล็อปก็ตัดทัศนคติได้ดีอ่ะคือเดี๋ยวนี้เปิดบอลดี เมื่อคืนซิมิการ์ดไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ต้องเป็นตัวสำคัญหรืออะไรทดแทนกันได้ถามนะ ก็
ได้ครับ
ยังเชื่อมั่นในเจอร์เก้นคล็อปนะก็ฝากแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนว่าถ้าสมมติว่าผลงานของทีมมันย่ำแย่หรืออะไรเงี้ยก็อย่าไปด่านักเตะ บางคนชอบด่านักเตะชอบหาแพ้อย่างเมื่อคืนนี้หนูเข้าไปดูไลฟ์สดคนนู้นนี้ก็มีหลายคนเข้าไปพิมพ์ว่าเอ้ยซาร่าแม่งขี้หวง ถามว่าแล้ววันที่ เอาเอ็มบัปเป้เลยโอ้โหไม่ลิเวอร์พูลไม่มีปัญญาจ่ายค่าจ้างหรอก
ทุกคนนะครับ
ในวันที่โมฮัมเหม็ดซาร่าเขาสร้างรอยยิ้มสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆทุกคนนะทำไมแฟนทุกคนไม่พูด พอตอนเนี้ยเขาเหมือนกับจะไม่ต่อสัญญาแล้วเหมือนกับเขาก็ฟอร์ม drop ไปพอ
เชียงราย
เมื่อคืนซาร่าก็ไม่ได้เล่นขี้เหร่นะ
บินมาด้วย
จริงๆมันมีหลายจังหวะที่เขาโอเค ก็ฝากอย่างไม่อยากให้ไปว่านักเตะหรือว่าไปด่านักเตะนะเจอกันนะครับแฟนหงทุกคนไม่แน่คืนนี้เจอกันนะ ก็หลังจากลิเวอร์พูลเตะหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะมาไลฟ์สดใน YouTube บ้างนะครับ You will never walk alone คุณไม่มีทางแบบเดินเดียวดายนะครับ
ก่อนจะมาพี่โต๊ะ
ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในเจอร์เก้นคล็อป
เนี่ย
รักนะ
รอรับน้อง
รู้ไหมฮึ
ส่วนด้วยนะ บอกเลยว่า ไม่ต้องเตรียมเงินมาเยอะครับผมไม่ต้องพกเงินมาด้วยนะครับ
จบยังไงวะนะ
นะครับเงินในบัญชีประมาณสัก1 ล้าน <laughs> ไม่ต้องถึงนะครับผมมาแค่ทำค่า